นะ
จ้ะ
มองกล้วยตานีที่เคยปลูกกล้วยตานีนะ
ค่ะ
ปลูกไปเลยว่ายามนั้นยามเป็นงานแล้วเขาจะออกมาใส่
จ้า
จ้าให้ได้ย้อนได้จ้ากลับมาให้ได้เห็นเด้อ
เออไม่
จ้ะ
ก็ทำกันหลายคนนี่แหละ
เอา
น่านเห็นบ่มันเป็นทั้งจ้าผู้เจ้านั่น
ผู้เดียวเด้ ไม่ทำผู้เดียวเด้อนี่นะ
ผู้เดียวมันไม่เรียบร้อยเด้อ
โอ้ดาดาเก่งอยู่แล้ว
จ้าแล้วบ่ได้เก่งเด้อเราเก่งยามอื่นหมู่มามาไปไปไป จะกวดแปลนหลายนั่นก็ได้เอาแต่งามันออกซื่อนะนั่นน่ะนะงานใหญ่ๆกระดูกกระดิ่งนะงานน้อยๆมันเท่านั้นสลายได้อยู่ดอก
เขาใช่กล่าวว่าอย่างนี้
จะกวดแปลนหลายก็บ่งามแล้ว เออมันหกมันหุ้มมาแต่ละหลายโพดอะพ่อพ่อ
ของใหม่บ่นี่
เอาที่แต่งอยู่ได้พุ่มมันน่ะนะ
เอาค่อยขี้เกียจพักมันฝืด
เฟืองฟ้าเอาที่แต่งพุ่มเฟืองฟ้าอยู่
อ๋อ มันโดน
เอานี่ออกเนาะ
มันโดนไอ้นั้นนึกว่า
เออเอาออกนะครับแล้วก็กิ๊กนิดหน่อยบ่ต้องกวดหลายเออพอทีได้ง่ายออกมาเพราะว่าเห็นมันนี่มันนี่เบิดเห็นมันนี่มันบ่มีแสงเข้ายับมาผิดบัดนี้ นี่มาแต่งอยู่เลย
ว่าแม่นห่างมันลงแล้วบ่ลุง
ลงก็ดึงได้ย้ำย้ำผล ลงก็ลงบ่แห้งอะปาดก้นเอานะ
โอ้ยจะเอาใบมันออก อืม
เอาไอ้นั่นปาดแล้วก็ฝังลงไปเลยบัดนี้หากยังมามันก็ยิงไปเลยแต่หางก็หางมันก็หางมันตัดพุ่มตัดมันเป็นพุ่มขึ้นนะเป็นหัวไปเลยว่าตัดพุ่มไปพุ่มมันมันบ่งาม มันงามเป็นพุ่มอยู่แต่ว่าคนยางเขาได้เดี๋ยวก่อน
โอ้น่าจะ
ยัง
มันแข็ง
แล้วหามคุณฟ้านี่แหล้ว
อืม
มันแข็งไปเลย
ระวังเด้อลุงเด้อ ระวังเด้อลุงเด้อ
โอ้เดี๋ยวปามีดมาก่อนลุงเดี๋ยวจะมีดมาให้
เก็บ
เอาผ้าผ้าขอคอเอาด้วยในห้อง
จ้าจ้าจ้า
ในโดมละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอาผ้าขอมาให้ก่อน
อยู่หมองซอกกันนั่นแหละ นู่นน่ะ ก็กำเบิดแห้งอยู่ที่ผมกำมือไว้
อืมนั่นไปเอากางคอให้เอาละ
เอาผ้าขอมาให้ลุงก่อน
เอาละเอาละ รู้แล้ว รู้แล้ว ไปแล้วลุง ไปแล้ว
เอาลุงบอกว่าเอาผ้าขอมาว่ะ
ฝ่าไปฝ่ามาเด้อนับหนึ่งถึงสิบเด้อหนึ่ง
เอามันท่านน่ะฮอดเนาะ
เพิ่นไป
สอง
เพิ่น
สองสองครึ่ง
ว่าสิหาอีกว่าสิเห็นอีก
สาม
ร้อยทีก็ยังไม่มา
สามสามครึ่ง
ยังเขาเพิ่งโหลดคลิปก่อน เอาตอนนี้ก็เป็นการโชว์กินกล้วยอ้อยฮะ สดๆ โอ้โห เราจะดูว่าฟันแข็งแรงไหม
กูบ่ได้แขวมันห่างแล้ว
ค่อยสิไปอุดฟันอยู่ แขวแตก
โอ้โห
ฮะ
แขวแตก
ถอนออกไปเลย
บ่แล้ว
ยิ้มออกแล้วเนี่ยยาย
เอาไว้ให้แม่ดา
ยายตื้อยายปูยายยายยายปูเอ้ยยายปูมาจากดาแกเอฟจียาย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 ปูมาอาจารดา
เอาไว้ โอ้ย อย่าหาเห็ดคือเลยนะ
ยายปูมาจากจาดานะคะ
เอาไว้ให้แม่ดาเนอะจะไปอุดฟันอยู่
เฮ้ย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 
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยแน่เว้ยวิ่งมาใส่ในบ้าน
อืม อะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเนี่ย
เติมพลังด้วยอ้อย
กรอบๆนะ
เฮ้
ว้า
ย
ว
โอ้โหแซ่บแซ่บ
คนฟันดีก็กินได้คนฟันไม่ดีกินไม่ได้
โอ้โหฟันอุ้ย มันพอลุงกัดทางนู้นทางนี้แบบ เสียวเลยแบบ
ไม่ได้นะ
อืม
มันก็
เรากินต้องไปผ่า
มันเค็มหรือมันหวาน
อย่ายิ่งไม่มีฟันอยู่ด้วย ออกไปหลายซี่แล้วเนี่ย
คนไปทางไหนโอ้ย
เขาบอกว่า ดูสิ
เอ้ย เมื่อกี้จริงบ่
จริงแต่กางเกงสีดำ
บ่
เขาบอกคนกินอ้อยได้ฟันขาว
โอ้ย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 
กล้องยังกลัวกล้องอยู่
โอ้ย โอ้ย
มากินยังมาแก้วออกไปนะ
โอ้ย
มาบัดนี้มา
โอ้ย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 โอ้โห วิทยายุทธก็มาเช้านี้
ห่วง
อืม
อ้อยเลย
อืม
กินอ้อยเปลี่ยนไปเลย
เสียงปืนได้ละผ้าคอมาแล้ว
เดินมาแล้ว
อืม
มามามาปาด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจ็ด
เจ็ดแล้ว เอ้ยแล้วแล้ว
แปด
เรียนตั้ง
โอ้ย ลืมนับ
ลืมนับ ที่จริงมันสิบแต่โดนแล้วเลย
เอาไม่ได้นี่
เอา
อืม
ฮะ
เอาแค่นี้เอา
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่มีคนให้ฟันอีก
อืม ออกอยู่ช่วง
อันนี้ขอยอมแพ้
เดี๋ยวเราบอก โอ้ยเขียว
ของใครกินกันของในนากินได้เบิด
ไว้ให้นิวกิน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสวัสดีค่ะ
อืม
เอาก้ามปูมันหลุดลงไปมันงอกขึ้นมาได้นะ
โอ้ย
อุ้ยกัดโอ้โอ้โหเสียง
โอ้ยนะคนกินบ่ได้ก็ละให้อยู่
เสียงโอ้โห
มีแต่คนแขวบ่ดี
เอาเอา เอาเอารถนี่
ให้ถือไว้เอาไปให้ไอ้มิว
เหมียวกินได้อะเหมียวมันมาของเปรี้ยว
เอ้ยกินได้เบิด
แถวพอดีก็ให้
เฮ้ยเฮ้ย
ให้สิ
เออ เอาไว้ให้ อันนี้
เอาไปปลูกหลังบ้านเอาไปปลูกพันสาครับไว้
ไปแล้วมาเอาไว้ให้ลุงอนุวัฒน์
โอ้ยเปลี่ยนไป
กินอ้อยด้วยนะ
อืม
อุ๊ยเชื่อไม้หลัง
โอ้อ้อยลำใหญ่ขนาดเนาะ
อืม
โอ้ย
ไป
ลำใหญ่ๆอ้อยไหม
เอาไว้หลังบ้านดาด้า
อ๋อมันอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำค่ะ
นั่นแหละปลูกดี
ดูนะอุ้ยมันคนละอ้อยเลยเนี่ยนะ
อืมอ่ะ
ปุ๊ตัวนี้มันสม
ไหน
ตัวเจ้าเนี่ย
ไป
บอกแล้วตัวนี้แหละเขาปั่นขายไหม
มดมดอะไรนะ
อ๋อ
เนี่ยตัวปั่นขายแถวแถว
โอ้ยนี่อันนี้สวยมากเลยลุงนี่
ขวดขวดละยี่สิบบาท อันนั้นอ้อยน้ำตาลนั่นนะ
นี่
อันนี้อ้อยน้ำตาล
เออนี่งามงามนี่
เอาไปปลูกหลังบ้านเดี๋ยวเด้อ
อ้อยขาวบ่นี่
เอออ้อยขาวนี่
บอกปลูกดอกเพราะว่ามันใหญ่โพดมันลาม
อืม
เวลาชอบกินหน่ออ้อยแกงอ่ะเวลาเอาไปปลูกอะ
ก็จะได้ปลูกไว้ใกล้หลังบ้านค่อย
เออ
โอ้ยหมดดับนี่เนาะ
อืมหมดนี่มันเหม็นนะ
ค่อยก็จะได้กินทั้งอ้อยกินทั้งหน่อเออ
อืม ดูท่อนบางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
พลังงานต้มจืดเบิร์ดทันที
ดู ดู อุ้ยตายเปลี่ย
โอ้ยเขาเห็ดผู้เขาเห็ดเป็นบนนี่น่ะโอ้ย
ว่าผัดพลังงานต้ม
คือแต่ดอก